ก็สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาฉีดยา คุมข้าวโพดนะครับ ทั้งคุมทั้งฆ่านะครับ หญ้าในไร่ข้าวโพดนะครับ อันนี้ต้องใช้ เป้สะพายหลังฉีดนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นป่ามันนะครับนะฮะเดี๋ยวก็จะโดนเขานะครับ ก็ปีนี้ก็ผักป่ารกมากนะครับ แปลงนี้มันติดป่ามันก็ประมาณยี่สิบไร่นะฮะ ก็ต้องใช้คนฉีดนะครับ เพราะว่ามันยาวคู่ไปกับมันเลยฮะ ฉีดไปได้มีปัญหาครับ นี่ครับพนักงานฉีดครับ มาหนึ่งคนนะครับ รวมทั้งคนถ่ายคลิปด้วยครับ นี่ก็ใกล้จะแล้วแล้วครับ ข้าวโพดนี่ก็สิบกว่าวันแล้วครับนะฮะนี่ก็เปลี่ยนยาตัวใหม่ครับ ใช้ของอะไรเอ่ย เนี่ยขวดคาราลิสครับ ลองฉีดสักยี่สิบไร่นะฮะ ดูที่ว่าจะตายดีเปล่านะครับ เมื่อคืนฝนก็ทำท่าจะตกนะฮะ แต่ก็เงียบไปนะครับ รกมากครับปีนี้นะต้นกำลังสวยครับ หนอนค่อนข้างจะเบาบางนะครับ ปีนี้แต่ก็เริ่มลงแล้วนะครับ ดูต้นนี้นะครับ เนี่ยเออเนี่ย เริ่มกินแล้วครับฮะยาเดือยก็เยอะนะครับ ปีนี้ นี่ก็ออกมาแต่เช้าเลยลมจะได้ไม่แรง เดี๋ยวปิวไปโดนมันเขานะ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ